สวัสดีค่ะ วันนี้รินมี สิบ สุดยอดอาหารบำรุงไตที่จะช่วยบำรุงไตและช่วยชะลอไตเสื่อมได้ค่ะ
ที่
มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง กระเทียมค่ะ การที่เรานำกระเทียมมาใช้ประกอบอาหารนะคะ จะช่วยชูรสเค็มค่ะทำให้ลดปริมาณการใส่เกลือและเครื่องปรุงรสอื่นๆลงได้ค่ะ ในหนึ่งวันควรจำกัดปริมาณการทานโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมเราจำกัดการปรุงรสก็จะดีกับไตของเรานะคะ
เมื่อ
สอง น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันรำข้าวเป็นกลุ่มน้ำมันที่ไม่มีไขมันอิ่มตัวค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนปกติหรือผู้ที่เป็นโรคไตสามารถใช้น้ำมันรำข้าวในการประกอบอาหารได้ค่ะ
ส
แต่ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภททอดที่ใช้น้ำมันเยอะๆนะคะ ในหนึ่งมื้อสามารถใช้น้ำมันได้มื้อละ สอง ช้อนชา ในหนึ่งวันไม่ควรทานเกิน หก ช้อนชาค่ะ สาม ปลาค่ะ ในการประกอบอาหารนะคะ แนะนำใช้เป็นปลาสดเนื้อสีขาวไม่ผ่านการแปรรูปไม่แช่แข็งไม่ตากแห้งเพราะว่าจะมีโซเดียมที่สูงค่ะ และมีสารปนเปื้อนต่างๆ แต่ถ้าเราซื้อปลาสดแล้วนำมาแช่แข็งเองเพื่อเก็บไว้ทำอาหารได้หลายๆมื้อแบบนี้สามารถทานได้ค่ะ สี่ ไข่ขาว ไข่ขาวนะคะ เป็นโปรตีนที่ดีของเสียน้อยไม่มีไขมันและมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนที่ร่างกายต้องการค่ะ คนปกติสามารถทานไข่ขาวได้ทุกวันเลยนะคะ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตในการรับประทานไข่ขาวควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมกับระยะไตด้วยค่ะ ห้า วุ้นเส้นหรือว่าเส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ เป็นแป้งปลอดโปรตีนค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตจะต้องมีการควบคุมการทานโปรตีนนะคะ เราสามารถนำวุ้นเส้นหรือว่าเส้นเซี่ยงไฮ้มาประกอบอาหารได้ค่ะ หก ผักกาดขาว ผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำคนปกติหรือผู้ป่วยโรคไตทุกระยะสามารถทานได้ค่ะ เนื่องจากผักกาดขาวนะคะ มีไฟเบอร์ที่สูงจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ เจ็ด กะหล่ำปีนะคะ เป็นผักที่หาทานง่ายตามท้องตลาดเลยค่ะ มีโพแทสเซียมต่ำแล้วก็เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตนะคะ ปริมาณในการทานผักที่เหมาะสมผักสุกทานได้หนึ่งทัพพี ถ้าเป็นผักดิบสามารถทานได้สองทัพพีค่ะ แปด แอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะ เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำค่ะ จะเป็นแอปเปิลแดงหรือแอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ ผู้ป่วยโรคไตทุกระยะสามารถทานได้ค่ะ
คะ
ปริมาณในการทานต่อหนึ่งมื้อ ถ้าเป็นลูกเล็กทานได้หนึ่งลูก ถ้าเป็นลูกใหญ่ทานได้ครึ่งลูกค่ะ เก้า อาหารสุกสะอาดนะคะ แนะนำให้รับประทานเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆเลี่ยงการรับประทานอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ
หลีก
เพราะถ้าเรารับประทานเข้าไปก็จะมีโอกาสที่ทำให้ร่างกายเราได้รับเชื้อโรคและสารพิษต่างๆ
ก็
อาจจะทำให้เราท้องเสียได้นะคะ และถ้าเกิดร่างกายเราเสียน้ำมากๆ ก็จะทำให้ไตวายหรือไตเสื่อมก่อนวัยอันควรได้ค่ะ และสิบนะคะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคนปกติหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตทุกระยะเลยนะคะในคนปกติควรดื่มน้ำไม่น้อยกว่า
คะ
สอง ลิตรต่อวันนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้าการทำงานของไตน้อยกว่า
ค่า
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มีอาการบวมปัสสาวะน้อย
เริ่ม
ก็ต้องมีการจำกัดการดื่มน้ำด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ สุดยอดอาหารบำรุงไตค่ะ หากเราเลือกทานอาหารและใช้วัตถุดิบอย่างเหมาะสมกับระยะไตของเรานะคะ ผู้ป่วยโรคไตมีโอกาสที่การทำงานของไตหรือค่า
คะ
อี จี เอฟ อาร์ ของท่านจะดีขึ้นได้นะคะสำหรับวันนี้รินขอฝากความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ
คะ
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ